สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์คนไทยแท้มีตัวตนนะครับ ทุกคนก็จะเป็นคนไทยแท้ทั้งหมดนะครับ ที่มากดไลค์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับ ก็จะเจอเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอเพื่อนๆทำการคลิกสู่เว็บไซต์เข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นการล็อกอินผ่านทาง Gmail นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกนะครับ พอเพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆทำการลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ในหน้าแรกนะครับของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะเจอยอดเงินคงเหลือที่ของเรานะครับ ที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ก็ บางรายการนะครับ ก็สามารถหาได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็น อ่าทีนี้ก็มาดูวิธีการอ่าปั้มไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอ่า ถูกใจโพสต์คนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นในส่วนของบริการนะครับ ก็เลือกเป็น อันแรกได้เลยนะครับ จากนั้นก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ ส่วนวิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ให้เราไปที่ Facebook เลือกโพสต์ที่ต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอหรือว่า อ่าคลิป เรียวก็ได้นะครับ ให้เราคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ทำการเปิดสาธารณะด้วยนะครับ หากทำการปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับ ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าต้องการไลค์เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ จากนั้นก็ทำการสั่งซื้อนะครับ พอเพื่อนๆทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วทางเว็บไซต์ก็ให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถให้เพื่อนๆนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินนะครับแอดมินจะทำการตรวจสอบให้เรานะครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็สามารถดูสถานะได้โดยคลิกได้จากด้านล่างนะครับ ก็ข้างในนี้นะครับ ก็จะเป็นบอกสถานะของออเดอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ หรือหากเพื่อนๆทำการปิดไปแล้วนะครับ ต้องการจะดูย้อนหลังก็สามารถมาดูในประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่า ตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถกดส่ง ส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อ สามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับ นี่ก็นี่เป็นคนไทยที่มากดไลค์เรานะครับ ก็สำหรับใครนะครับ ที่ต้องการจะเพิ่มไลค์ที่เป็นคนไทยล้วนแบบนี้นะครับ ก็ลองทำตามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ